ลัคนาราศีธนู พระราหูย้ายครั้งใหญ่ ได้เทวีโชค เดินทางออนไลน์ปัง ได้ลูกและบริวารพารวย สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้ครับเป็นคิวของคุณเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับไปผูกดวงมาก่อนนะครับลัคนาสถิตธนูนะครับจะแม่นยำมากครับ แล้วก็บอกเลยนะครับนี่เป็นคลิปที่ลงรายละเอียดอย่างชัดเจนครับว่าดาวราหูย้ายนะครับในวันที่30 มีนา 2565 ครับจะอยู่ไปถึง 17 ตุลา 2566 นะครับ อยู่กันปีครึ่งเลยนะครับเพราะนั้นมาฟังกันได้ตลอดครับคลิปนี้มีอายุยาวนานมากครับและจะส่งผลเช่นไรนะครับ บอกเลยครับได้ครองตำแหน่งเป็นเทวีโชคแล้วครับ เทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เพราะฉะนั้นนะครับจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะได้มาง่ายขึ้นจะดูมีอำนาจดูดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านรู้ตามนี้นะครับมาฟังกันเลย แล้วดาวราหูของชาวธนูครับมาจากภพสหัชชะครับจะจร ไปอยู่ในภพปุตตะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยครับสหัชชะคือการเดินทางเจรจาสื่อสารติดต่อออนไลน์แสดงว่าเดินทางเจรจาแล้วจะได้โชคครับ ได้โชคก็คือได้เงินนั่นเองนะเพราะฉะนั้นต้องทำตามนี้เลยนะครับแล้วโชคลาภทรัพย์สินเงินทองก็จะตามมาโดยที่ทำอะไรให้มีติดต่อเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ แม่เอ่ยแฟนที่เป็นผู้หญิงหรือลูกค้าที่เป็นผู้หญิง นะครับญาติที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะส่งผลดีกับเรามากขึ้นนะครับฉะนั้นเราต้องอิงตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ดาวราหูที่จะโดดเด่นมากขึ้นครับคือโลกออนไลน์ครับ จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆแพลตฟอร์มใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆในโลกออนไลน์หรือที่เราเริ่มเห็นแล้วก็คือจักรวาลนรมิตหรือเมตาเวิร์สครับเนี่ยไปประยุกต์นะครับไปใช้โลกตรงนั้นมากขึ้นจะดีหรือใครที่ไม่เคยทำก็ เรียกว่าคุยกับลูกค้าติดต่องานนะครับผ่านโซเชียลออนไลน์บ้างใช้ไลน์ใช้สื่อพวกนี้นะครับในการติดต่อก็จะเห็นผลได้ดีขึ้นสำเร็จได้เร็วขึ้นเหนื่อยน้อยลงครับเพราะเทวีโชคนี่คือไม่เหนื่อยนะครับ และที่สำคัญครับ ดาวราหูไปอยู่ในภพปุตตะครับได้เทวีโชคเนี่ยโชคคืออะไรครับลูกไงครับเพราะปุตตะแปลว่าลูกแปลว่าเด็กครับ เห็นไหม ก็มีเกณฑ์นะครับที่เราจะได้บุตรบริวารมาสืบวงศกุลนี่ถ้าใครอยากได้นะมีเกณฑ์จะได้นะแล้วมีเกณฑ์ได้ลูกผู้หญิงด้วยเพราะเป็นเทวีครับ หรือ ปุตตะแปลว่าบริวารลูกน้องนะครับ ก็จะมีคนที่ดีนะครับทำงานขยันขันแข็งเหมือนเราได้โชคอ่ะหรือจะได้ลูกน้องใหม่ที่ดีๆนะครับเข้ามามากขึ้นครับ แต่ก็ยังมีนะครับที่แสบๆเพราะอะไรเพราะดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์ครับ ไม่ง่ายครับเราจะต้องประกบ ติดตาม ถามไถ่ดูแล นะครับนะอย่าปล่อยให้ทำงานอิสระเพราะราหูคือราหูครับท่านมีความเป็น ซ่อนลึกๆอะไรเอาไว้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะได้นะครับเพราะฉะนั้นทำตามนี้ได้เลย แต่ที่สำคัญข่าวดีคือว่าดาวมฤตยูจะย้ายวันที่7เดือน7เนี่ยครับออกไปแล้วเห็นไหมครับเลข8จะอยู่โดดๆครับไม่เจอดาวมฤตยูเพราะนั้นจะส่งผลเป็นเทวีโชคให้เราได้เต็มที่เต็มกำลังครับโชคลาภจะมาเต็มๆเพราะนั้นรออีก3เดือนนะครับจะเห็นอะไรชัดเจนมากครับ แต่นอกจากนั้นครับเรายังดูต่ออีกนะครับว่าราหูมาครั้งนี้จะดีหรือไม่ดีของหลักชาวราศีธนูเพราะอะไรครับ เพราะมันต้องดูที่ตอนเกิดครับ ว่าดาวราหูตอนเกิดเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีอะไรเรือนภพอะไรได้อีก12เรือนภพครับ12ราศีจะส่งผลเช่นไรเนี่ยถ้าใครรู้แล้วนะครับรอฟังได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็แนะนำครับไปผูกดวงตามเว็บผูกดวงในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ แล้ว ดูว่าเราอยู่ลัคนาธนู แล้วดูว่าเลข8ดาวราหูเราอยู่ตรงช่องไหนราศีไหนครับมาฟังกันได้เลยครับ อันนี้ผมจะเริ่มนะครับที่ดาวราหูตอนเกิดครับสถิตราศีมีนครับ ราศีมีนเนี่ยเป็นภพพันธุครับอยู่กับดาวพฤหัสที่จะย้ายมาวันที่8อีกต่างหากนะครับ8 เมษายนเรียกว่าพระราหูคู่ค้าขายครับเนี่ยจะมีทำธุรกิจเจรจาออนไลน์ติดต่อมากขึ้นนำไปสู่การได้รถได้บ้านอะไรแบบนี้นะ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้หรือไปทำอะไรไปคุยกับที่บ้านไปเจรจาติดต่อ กับคนที่บ้านญาติพี่น้องจะเกิดโชคเกิดลาภหรือได้บ้านได้รถได้ที่ดินครับมีเกณฑ์ค้าขายครับและผลประโยชน์มาแบ่งกันครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาครับ ดาวราหูเดิมครับอยู่ ในราศีเมษตั้งแต่เกิดแล้วครับ เห็นไหมครับก็เป็นเทวีโชคเดิมเจอเทวีโชคจรโอ้โหอันนี้ดีอยู่แล้วครับแนะนำเลยครับผู้หญิงเพศหญิง นะครับจะส่งผลดีให้กับเราอย่างมากมายในการทำธุรกิจการงานเจรจาติดต่อต่างๆเดินทางบ่อยยิ่งบ่อยยิ่งดีครับหรือตอนนี้เดินทางมากไม่ได้ยังมีโควิดแล้วก็ไปในโลกออนไลน์สิครับ เห็นไหมติดต่อเจรจา connection โพสต์บ่อยๆลงบ่อยๆครับกลางค่ำกลางคืนจะส่งผลดีกับเราเป็นเวลาที่จะทำให้เราได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภนะครับ เพราะนั้นก็ต้องบอกหรือบางคนก็อยากจะได้ลูกหรือก็มีเกณฑ์จะได้ในช่วงเวลานี้เลยนะครับ ต่อไปครับดาวราหูครับ สถิตอยู่ในราศีพฤษภครับตั้งแต่เกิดเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นนิดครับนิดก็คือนิดๆหน่อยๆไม่มีพลัง โอ้โหไม่ค่อยดีไม่ค่อยเด่นครับ ที่สำคัญนะครับไปอยู่ในภพอริอีกโอ้โหอันนี้ระวังเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเพื่อนหักหลังเพื่อนทรยศเพื่อนพาไปตายนะครับยิ่งมีข่าวอยู่เห็นไหมครับพาไปจมน้ำตายเนี่ยไม่ดีนะครับเพราะนั้นต้องระวังเรื่องการคบเพื่อน เพราะฉะนั้นเวลาดาวราหูจรมาเป็นเทวีโชคก็ให้โชคแบบนิดๆหน่อยๆครับถ้าอยากได้โชคเยอะๆต้องขยันขันแข็งขวนขวายมากขึ้นเพราะดาวราหูไปอยู่ในบ้านดาวอังคารนะครับอังคารกับราหูนี่เป็นคู่ธาตุลมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรต้องรวดเร็วว่องไวต้องขยันเป็น2เท่า3เท่าถึงจะดีหรือต้องเน้นแก้ปัญหา นะครับบอกเลยถ้าเราแก้ได้เนี่ยโชคก็จะตามมาเงินก็จะตามมาก็จะดีขึ้นไงครับนะตามนี้ได้เลยนะครับแต่ต้องขยันหน่อยนะครับตรงนี้ และระวังเพื่อนด้วยนะครับ ต่อมาครับ ดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาทครับ อยู่ในราศีมิถุนครับอยู่ในบ้านคู่ศัตรูบ้านดาวพุธอันนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันครับจะมีเรื่องทะเลาะผิดใจกันไม่เข้าใจกันมีปากเสียงกันนะครับต้องดีๆหรือจะเดินทางไปไหนต้องระวังอุบัติเหตุซุ่มซ่ามเล็กๆน้อยๆทำประกันไว้นะแต่โคจรมาเป็นเทวีโชคก็แปลว่าจะดีขึ้นจะเหนื่อยน้อยลงอุปสรรคจากการเดินทางจะน้อยลงนะครับ นะหรือลูกหลานบริวารก็ต้องดูแลหน่อยนะครับเพราะพื้นดวงเดิมไม่ค่อยแจ่ม นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตามนี้เราก็ต้องแก้ปัญหาครับเน้นซิกแซกพลิกแพลงมีแผนซ้อนแผนทำอะไรก็อย่าไปทำกับหุ้นส่วนนะทำคนเดียวจะดีกว่า นะมีคู่ก็ไม่แจ่มอีกนะครับต้องระมัดระวังนะเรื่องแฟนนะหรือระวังมีกิ๊กเนี่ยหรือระวังเขาเรียกอังคารราหูคูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่เขาระวังเป็นมือที่3นะครับด้วยความรักยังไม่ต้องไปดูอะไรในช่วงนี้นะครับเน้นทำงาน หรือมีโปรเจกต์อะไรเนี่ยเราก็ลุยทำได้เลยครับจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีแต่ต้องมีแผนซ้อนแผนนะครับ ต่อมาครับ ดาวราหูครับ ไปสถิตนะครับอยู่ในราศีกรกฎครับ ภพมรณะครับ แน่นอนครับ มรณะนี่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ สุขภาพนะเราต้องดูแลนะโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเคยป่วยอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะ เรียกว่า ดีขึ้นนะครับตรงนี้ ทำแล้วมีเกณฑ์ที่จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นครับ หรือลูกน้องบริวารก็ต้องดูแลดีๆจะมีคนเก่าออกคนใหม่มาคนใหม่จะให้โชคได้มากยิ่งขึ้นครับ ถ้าทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะดีมากครับถ้าดวงแบบนี้นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยหรือไปหากินไกลๆหน่อยนะครับเช่นเราเกิดกรุงเทพก็ไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะดีครับ ต่อมาครับ ดาวราหูนะครับสถิตราศีสิงห์มาตั้งแต่เกิดครับได้ตำแหน่งเป็นปปุปปะครับซึ่งกลางๆแต่อยู่ในภพสุภะนะก็ถือว่าเป็นภพที่ดีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละครับพอมาเป็นเทวีโชคเนี่ยก็จะไม่ได้ดีเท่าคนอื่นถ้าเราทำเท่าเดิมแต่ถ้าเราทำ2เท่า3เท่า4เท่าสิครับ ยอมเหนื่อยยอมแลกครับรับรองครับโชคลาภความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับเงินงานก็มาได้ด้วยนะครับได้ลูกน้องใหม่ได้บริวารที่ดีขึ้นนะครับทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยจะถูกโฉลกมากขึ้นเอาโลกออนไลน์เมตาเวิร์สมาช่วยในการทำงานมากขึ้นยิ่งประสบความสำเร็จครับ ต่อมาครับ ดาวราหูสถิตราศีกันครับ นะตั้งแต่เกิดเลยอยู่ในบ้านดาวพุธผู้ศัตรูแล้วไปอยู่ในเรือนกรรมะการงานเนี่ยแปลว่าโชคลาภเราต้องไปสัมพันธ์กับงานครับต้องทำงานเยอะๆเอาใจใส่ซิกแซกพลิกแพลงแก้ปัญหา ราหูเจอพฤหัสด้วยคู่ค้าขายก็จะมีคนชวนทำธุรกิจ สามารถลงทุนลงแรงดูกันได้นะครับตรงนี้แล้วแบ่งผลประโยชน์กัน นะแล้วก็ทำกับเพศหญิงเยอะๆนะครับก็จะดีทำตอนกลางคืนบ่อยๆครับกลางคืนจะคิดการคิดงานออกหรืองานที่ทำเป็นออฟไลน์ประยุกต์มาออนไลน์มากขึ้นก็จะยิ่งดีหาลูกค้าผ่านทางออนไลน์ยิ่งแจ๋วเลยนะครับตรงนี้ นะแล้วก็จะมีลูกน้องใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับก็ทำได้เป็นอย่างดีครับอันนี้พื้นดวงเดิมถือว่าใช้ได้ครับ ต่อมาครับดาวราหูสถิตราศีตุลตั้งแต่เกิดครับอันนี้นะครับเป็นราชาโชคมาตั้งแต่เกิดไม่อยู่ในภพลาภะอีกอันนี้ดีมากดีงามพระรามแปด เดิมราชาโชคจรเป็นเทวีโชคยิ่งดีสิครับมีโชคมีลาภมีลูกได้ลูกได้บริวารที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเสี่ยงโชคก็มีมุมจะถูกมากขึ้น นะครับ โดยเฉพาะเลขที่ได้มาจากการเดินทางเจรจาติดต่อได้จากเพื่อนไปกับเพื่อนเพื่อนพารวยอะไรอย่างนี้นะครับหรือถ้ามีลูก ตอนนี้ลูกบริวารก็จะพารวยครับได้หมดเลยนี่แหละถ้าดาวพื้นดวงอยู่ในภพลาภะเนี่ยดีมากนะครับตรงนี้ ต่อไปครับ ดาวราหูสถิตราศีพิจิกตั้งแต่เกิดครับอันนี้นะครับได้ตำแหน่งเป็นพาหุแหมแต่เสียดายครับอยู่ในภพวินาศครับต้องระมัดระวังเพื่อนฝูงครับมีเพื่อนเยอะเพื่อนกินครับ เพื่อนตายไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับอย่าคบเยอะนะอย่าไปทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนนะครับรู้ไปเลยแล้วการที่เราจะได้เทวีโชคเนี่ย เราเรียกว่าจะได้มาแบบฟุกๆไม่สามารถจะควบคุม control ได้เพราะวินาศนี่ control ไม่ได้ครับแล้วแต่ถ้าทำยังไงแต่ถ้าเราทำมากทำเยอะทำให้ดีที่สุดตั้งใจทำมาหากินนะครับทำได้แน่นอนนะครับ หรือ เรียกว่า จะได้ลูกน้องใหม่ๆอะไรเงี้ยต้องลองผิดลองถูกเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับได้ลูกน้องไปต่างชาติต่างด้าวอะไรแบบนี้จะดีหรือทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนทำในโลกออนไลน์เลยครับอันนี้จะให้คุณเขาให้คุณกับเราครับโชคลาภจะมารัวๆครับดีใจด้วยนะครับ ต่อมาครับดาวราหูทับลัคนาครับก็คืออยู่ในราศีธนูของเราเนี่ยตั้งแต่เกิด นะครับ อันนี้นะครับก็เรียกว่าเกณฑ์เดินทางมีมาตลอดอยู่แล้วนะครับ คนชีพจรลงเท้าก็ไปเลยเดินทางต่อจะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองได้ประสบความสำเร็จ ทำตอนกลางคืนทำในโลกออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับใช้เยอะๆนะครับจะดีช่างสังเกตจับผิดงานที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทำไปเลยครับจะดีมากครับ และต่อมาครับดาวราหูสถิตราศีมังกรครับตั้งแต่เกิดนะครับเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงครับโอ้โหเรียกว่าบูลุยมาตลอดนะครับหรือจะเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ก็ได้นะครับนะแต่ตอนนี้ไม่ค้นแล้วครับเพราะมีดาวเสาร์มาตั้งรับมาจรเจอเสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรกันครับ เงินทองก็จะเข้ารัวๆบวกก็ได้เทวีโชคอีก ก็ยิ่งดีครับ ยิ่งเจริญรุ่งเรืองครับทำให้เราประสบความสำเร็จได้มากขึ้น นะครับแต่เราต้องเดินทางแล้วได้ตังค์ออนไลน์แล้วได้ตังค์ต่างประเทศได้ตังค์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ต้องมีซิกแซกพลิกแพลงกันบ้างนะเพราะมันต้องโลดโผนโจรทะยานต้องเหนื่อยหน่อยนะครับแต่บอกเลยว่าปีนี้เหนื่อยน้อยลงครับดีใจด้วยนะครับ และสุดท้ายครับ ดาวราหูเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่เกิดครับก็อยู่ในราศีกุม นะ ก็เรียกว่า โอ้โหอันนี้อาจจะเป็นนักการเมืองเป็นที่รู้จักเป็นสส เป็นเรียกว่าแม่ค้าออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วแหละเชื่อเหอะก็ดวงเด่นมาทางด้านนี้เลยนะครับและพอจอเป็นเทวีโชคอันนี้ยิ่งดีครับยิ่งทำต่อเนื่องทำไปเลยครับยิ่งขยันยิ่งได้มากกว่าคนอื่นครับนะรู้เคล็ดลับตรงนี้ลุยเลยนะใช้ออนไลน์มากยิ่งขึ้น ได้ลูกน้องจากโลกออนไลน์ลูกน้องจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้เป็นอย่างดี นะครับหรือมีเกณฑ์จะได้ลูกก็ได้ถ้าอยากจะได้นะครับหรือพร้อมพอดีอะไรอย่างนี้แต่ถ้าใครไม่พร้อมเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเพราะจะมีบุตรก่อนต้องไปทำแท้งต้องไปเอาออกนี่ไม่ดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องป้องกันนะอันนี้ฝากไปด้วยนะครับ ถ้าใครฟังแล้วถูกใจนะครับอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ ถ้าใครนะครับฟังแล้วกดติดตามกดกระดิ่งทันทีนะครับขอให้ผลบุญที่อาจารย์เกศเทวาได้ทำมานะครับอวยพรทุกท่านรวยมากนะครับมีโชคมีลาภสำเร็จสมหวังตลอดไปเลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกศเทวาครับมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับไม่เหมือนใครหนึ่งเดียวในโลกครับและมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งส่วนที่เป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวย ครับมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ที่ออกแบบสีเลือกสีเองได้นะครับใช้สีนี้ตลอดชีวิตเลยครับสมหวังร่ำรวยเร็วขึ้นครับ และรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงจะได้ไปฟังลัคนา เกิดที่อาจารย์เกศเทวาทำให้ในคลิปเนี่ยได้ตรงได้แม่นยำมากขึ้นคือถ้ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงที่ภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนครับ ก็เขียนรูปดวงแบบนี้นะครับ ในตอนทำบุญได้เลยและอธิษฐานขอพรครับจะสำเร็จ สำลิดผลได้เร็วขึ้นครับและนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับหรือพระเทพเทวาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับทักว่าสั่งภาพดวงนะครับแล้วก็ บอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดพ.ศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ มาให้ครบเลยและโอนเงิน199 บาทด้วยนะครับใครทำครบก่อนอาจารย์จะทำให้จัดส่งทางไลน์ได้ก่อนเลยนะครับตรงนี้ แต่แน่นอนครับใครอยากดูดวงอาจารย์เกศเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะแม่นยำมากครับจะบอกได้ทุกอย่างทุกเรื่องนะครับที่เราต้องการ และจะบอกได้ว่าต้องแก้แบบไหนหรือช่วงเวลาไหนจะดีนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา